คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์กับมีข่าวดีมาสู่พี่สู่น้องเด้อครับผมครับ อาจารย์ตรงเตงกลับมาแล้วครับผม อาจารย์ตรงเตงที่แอดมินเก่ามาเชียร์ ได้ลงคลิปอาจารย์มาพักหนึ่งนะพี่น้องเนาะแล้วก็อาจารย์ก็ ห่างหายไปครับผมกลับมาแล้ว มื้อวานนี่ก็ อาจารย์โทรมาหาครับผม เพิ่นว่าเลขเพิ่นนี่เข้าดี ติดต่อกันประมาณ5 งวดแล้วครับพี่น้องเนาะก็ รู้สึกว่า งวดนี้แล้วพี่น้องเนาะจะเอามาขึ้นเวทีให้พี่น้อง FC ได้โชว์ได้ลาภนำกันได้ครับผมกับอาจารย์ตรงเตงครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมเรื่องเล่าแนวทางของอาจารย์พร้อมๆกันได้อครับผมกับเก่ามาเชียร์ครับฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์ได้เด้อครับพี่น้อง ก่อนสิเบิ่งแนวทางตัวเลขของอาจารย์แอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ตรงเตงเด้อครับผมที่ นำแนวทางมาให้กับพี่น้อง FC ครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภครับไปรับชมรับฟัง เลขของอาจารย์ตรงเตงนำกันเลยครับ อาจารย์ตรงเตงครับผมแอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับโอ้อาจารย์อยู่ดีสบายดีป่ะครับผม
โอ้ยสำบายอยู่
ครับ บ่ได้ ขึ้นเวทีมาหลายงวดแล้วครับผม
โอ้จะ ยากมาให้น้ำหน้ามันก็บ่ได้ขึ้นเวที
ครับ อันเป็นยังไงอาจารย์เลขการคำนวณที่ผ่านมาครับผม
เด็กมันก็เข้ามาสู่งอดอยู่ได้ล่ะแต่ว่าเฮาสิจับคู่เนี่ยถือบ่จับให้ที่ถือบ่แค่นั้นล่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นเลขตารางมันก็บ่หลุดอ่ะ
หมายถึงว่าเลขสิเข้าสองตัวเลยบ่อาจารย์ถ้าเป็นอยู่ใน ชุดตารางเนี่ย
เอาสองตัวบ่บนตารางสินะ
ครับ อ๋อครับผม
บางงวดมันกับบนล่างมันนำกันเลย
ครับ เลขตารางอันที่อาจารย์เคยให้ตลอดก็คือเลขหกตัวนะครับผม
หกตัว
ครับ นี่ก็ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเลขในตารางเนี่ยเขาดีครับพี่น้องเนาะครับ ครับลองไปรับชมกันงวดวันที่ 16 มิถุนายนก็ ขอขอบคุณอาจารย์ด้วยครับผมที่มาแบ่งปันแนวทางให้กับทางพี่น้อง FC คือเก่าครับผม
ครับ
อยู่หน้าบ่อาจารย์นี่ครับผม
คือหน้าว่าที่ตกไก่ยักตานึงได้เพิ่งขึ้นมาจากไหหน้าเลยนี่
ครับ เมื่อบางเดือน2 เดือนก่อนไป หาพอสำเนียงไปยามอาจารย์แต่ว่าอาจารย์บ่อยู่ครับผม
อยู่ไปสามหมอ
ครับผม เอา อันอยู่ตะลูกสาวครับผมกับอันแม่บ้านนะครับผม
ครับครับ
อาจารย์มื้อนี้ก็มาขอโชคขอลาภขอเบิ่งเลขเด็ดในตารางกับอาจารย์นะครับผม
ครับครับ
ครับ เอาพร้อมแล้วครับผมอาจารย์บัดนี้
ไอ้แถวแรกก็460
460ครับผม
แถวสองกับ895
8 9 5
ถ้าจับคู่กับนี่46
4 6
48
4 8
49
4 9
40
4 0
ครับแล้วก็เขาก็จับอีกลักหกบัดนี้
อ๋อในอาจารย์คือว่าเน้น ขอเลขวิ่งก้อนกันเลยครับอาจารย์วิ่งบนล่าง
เอาเลขวิ่งงวดนี้วิ่งหก
วิ่ง6
วิ่งหกรองเก้า
ลอง9ครับผม ครับ ก็ถ้าจับถ้า4มาเนาะอาจารย์เนาะถ้าเกิดว่า
ไปที่มาก
อาจารย์ก็จับให้เป็นตัวๆไป
บัดนี้ ถ้าหกมาบัดนี้
ครับผม
ถ้าหกมากก็มี68 69 60
68 69 60
ครับ บัดนี้ถ้าแปดมา อันนี้89 80
89 80
ถ้าเก้ามากก็มี90ตัวเดียว
ก็มา90
ครับ
ครับ โอ้เลขเป็นแถวท่งไปเลยครับผม
ครับมันที่เป็นแถวนี่แหละ เราก็เพราะว่าเขาวิ่งหกเขาเด่นหกเลยงวดนี่
ครับผม
เด่นหกก็มี46
46
68
68
69
69
60แค่นั้น
60ครับผม วิ่ง6บน
หกบท
ครับ
ตัวรองเขาก็มีอยู่แต่ตัวรองเขาก็มีเก่าก็มีสามแถวแค่นั้นตัวรองมัน
สุด2ตัวด้วยครับผม อาจารย์นี่สุด3ตัววะครับผม
สามตัวเอาไป ทางเดียวแล้วเพียงล่ะ
<laughs> เอา หางเดียวเลยวะครับผม
ทางเดียวเลย
ครับ
468
468ครับผม
ชอบ68
ครับ อาจารย์มักสุดก็คือ68นะครับผมงวดนี้
แต่ว่าอย่าถิ่มหกงวดนี่
ครับผม
วิ่ง หกก็ได้เอาแค่ตัวนั้นเลย
ครับ
อันถิ่มหกเพราะมันวิ่งหกเด้
แต่ว่าเลขในตารางอาจารย์นี่ อาจารย์การันตีเลยนะครับผมว่ามาแน่นอนครับพี่น้องเนาะ
บ่หลุด
ครับ
มาที่งวดของงวดแล้ว
ครับบ่บนกับล่างนะครับผม บัดนี้มาเลขล่างครับผมบัดนี้
เลขล่างนี่ก็เอาน้ำกันเนี่ยมีน้ำกันเนี่ยเลขล่างกัน
อ๋ออยู่ในกันนี่เนาะอาจารย์เนาะ
น้ำกันเนี่ยก็เพราะมันบนล่างนี่
ครับ
ว่าบางงวดมันจะเข้าบนบางงวดจะเข้าล่าง
นี่
แต่มันก็บนทั้งล่างสินะ
ครับ อ๋อแต่ว่าอยู่
ในชุดล่าง
ในตารางนี่แหละครับผม
ในตารางนี่แหละ
ครับ
ตารางก็มี60ตัวเดียวเนี่ยก็มา
60เนี่ยเน้นล่าง
สอบส้นตัว60 90
68 อาจารย์เน้นบน68คือว่านี่คือสอบส่วนตัวนะครับผม แต่ว่าอาจารย์ก็คัดมาให้ประมาณนี้ครับผมพี่น้องก็ ล่องไปเบิ้งเลขในตารางเพิ่นครับผม460 895นี่ครับผม พี่น้องอาจจะ มีแนวทางของพี่น้องคือกันนะครับผมอาจจะมา เบิ้งเลขของอาจารย์ใส่ครับผมแต่ว่าเลขเพิ่นนี่ก็ อาจารย์ว่าหางวดแล้วในตารางนี่ครับผมมา2ตัวครับผมบ่ว่าบนบ่ว่าล่างครับ ครับประมาณนี้เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้อาจารย์ก็อยู่หน้าครับผม มา อัน ไถหน้าที่อาจารย์
ตกก้าตกก้า
ตกกา
นี่พยายามพ่อหน้า
ครับ อันคือว่าแม่ใหญ่เพิ่นอันมาเล่นน้ำอยู่บ่ครับผมเพิ่นฝันดีบ่เนาะ <laughs> ครับ
ได้มาเอามาพักแล้วบ่อยู่แล้วไปอัน ลกก้าแต่เขาเจ้าบ่
โอ้เพิ่นก็ ขยันเนาะครับ
แต่ยังบ่ลกก้าแต่เขาเจ้าอยู่
ครับ เอาเดี๋ยวแอดมินก็มาเชียร์จะนำแนวทางอาจารย์ เลขในตารางแล้วก็เลขจับคู่ เลขบนแล้วก็อาจารย์ก็ให้3ตัวหางเดียวแล้วครับผม468นี่ก็ไป ฝากพี่น้อง FC ครับผมของอาจารย์ตรงเตงที่รอคอยอยู่ครับผม ครับ แอดมินก็มาเชียร์ก็ขอขอบคุณอาจารย์แล้วก็สิรบกวนเวลาอาจารย์ส่ำนี้นะครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ เอาครับพี่น้องครับผม พิจารณาให้ดีเด้อครับผมเลขอาจารย์กะการันตีมาแล้วนะพี่น้องเนาะเลขในตารางครับผมหางวดติดแล้วครับผมที่เลขเด่นนี่จับคู่กันมากนะพี่น้องเนาะครับผมบ่ว่าบนบ่ว่าล่างครับพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆครับผมเลขในตาราง อาจารย์กะโทรมาหาครับผมเพราะว่า อาจารย์ว่าเลขในตารางนี่เขาดีก็ลอง พิจารณาเบิ่งได้อครับผมมักกะจัดขัดกับพานเนาะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 สุขุสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ